อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะ
โอ้ว้าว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 โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Minecraft ของคุณ Zaio
เป้า โอ้
เอ้ยนี่เปิดรายการเหรอครับเนี่ย
อาอ่อน
เสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงเด็กเกรียนครับเราไม่ต้องสนใจครับ
เด็กเรียน
เด็กเกรียน
โอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ขอบคุณมากครับ
เอ่อ
ผมมันเด็กเกรียนที่เฮียนี่เอง
โอ้ดูดูมันงอนดูมันงอนดูมันน้อยใจ ดูมัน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 น้อยใจ
ก่อน ก่อน
อ่าอันนั้นอันนั้นคือเสียงน้องแฉของเราคนเดิมนั่นเองนะน้องแฉน้องแฉ
ฮิ ว จาน
น้องแฉะ
ผมจะกลายเป็น
แฉะ
Minecraft สปินไลลาวไปแล้ว ปรับเมาเอ้ย
อืม น้องแฉนะครับ
ปรับเมา
ปรับเมา
ปรับเมานะครับน้องไม่ทันไรก็ปรับเมาซะแล้วนะฮะ นี่คือ
เมาแล้วจะเมาแล้ว
เจ้าแฉะปรับเมาซะแล้ว
เออ
เซิร์ฟนี้คืออะไรรู้ไหมเซิร์ฟนี้เป้าหมายของเซิร์ฟคืออะไรครับเจ้าของเซิร์ฟตอบอีกทีนะ
เอาเอาตูดกันเองครับผมยาดานิก้า
ตุ้ยไอเจ้าของเซิร์ฟเขาตอบสิ
โอ้ตุ้ย
นี่เอ๊ะจุนไม่เข้าเรื่อง เงียบปากไปเลย
คือ
ไม่เงียบมึง
เซิร์ฟนี้ก็ใช้หลักใช้หลักของ Survivor นะครับรวบรวมทรัพยากรให้ได้มากที่สุดนะครับผม
อ๋อ
ไม่มีเกมโหมดเด้อ
แต่แต่ว่าแต่ว่าเราจะเล่นแตกต่างจากที่ที่ที่ผ่านมาก็คือว่าปกติเราจะเจอแร่แล้วก็ขุดแร่ใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะใช้ในลักษณะดูดูหลักธรรมชาติของการสร้างสร้างแร่ก็คือเราเห็นแร่แล้วเราก็เลาะแร่ดูว่าแร่เนี่ยมีความใหญ่แค่ไหนกับจุดจุดที่เราเห็นนะครับผม
แล้ว คำ
นี่นะฮะก็นี่นี่นี่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะ
ได้เห็น ความใหญ่ของมัน
ตัวอย่างครับ
คำถามคือทำไมคนอัดทำไมมายืนอยู่กับไอคนที่ไม่ได้พูด <laughs>
วันเนี้ย
ไม่ใช่ก็อัดไปได้ไม่เห็นเป็นไรเลยวู
ก็มันไม่เห็น
ยังไง
ขี้บ่นน่ะ
หน้าเห็นตาแล้ว
ขี้บ่นน่ะ
เออก็บ่นไง
พูดน่ะ
เป็นผู้จัดการช่องคุณหรือไงขี้บ่นน่ะ ฮะฮะขี้บ่นน่ะ
<laughs> อ๋อขอโทษครับ
บ่นจังอ่ะไอเนี่ยไอเนี่ยไอแฉะเนี่ยบ่นจังเนี่ย
ไอเนี่ย
ฉะนั้นผมเพิ่งผมผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟนี้มาวันแรกนะฮะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับอยาก
ฉะนั้นผมก็ค่อนข้างจะงงนิดนึงไม่รู้อะไรกัน อย่างแรกคือตายตั้งแต่แรกนะครับตายตั้งแต่เข้าเซิร์ฟตอนแรกเลยนะ
ตอนแรกก็
ตายไปหนึ่งรอบนะครับรอบที่สองก็ไปชกกับแมงมุมสองตัวครับตายอีกครับตายอีก ยังไม่สาแก่ใจครับก็ลงมาอีกนะฮะ อ้าวหลุดไปแล้วนะฮะน้องแฉะหลุดไปแล้ว
ใช่
น้องแชร์
ทำไมทำไมชื่อน้องฟังแล้วสยิวกิ้วยังไงไม่รู้เนี่ย
ไอแฉะหลุดไปแล้วนะฮะไอแฉะหลุดไปแล้ว
เอ้ย ไอแชร์อะไรอ่ะ
อืมเอาให้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรียกแฉะเฉยๆแล้วกัน
ไม่เอาครับ ไอ้เหี้ยอย่าเอ้ยไม่เอา
ไม่
แฉะเหมือนเดิมเนี่ย
เอายิงแล้วใจ
โอ้หยาบคายจริงเลยเด็กเดี๋ยวนี้โอ้ เด็กสมัยนี้หยาบคายจริงเลย ไอ้ฟวยเอ้ย
โอเคฮะน้องแฉะก็น้อง <laughs> ไอ้คุยแหละครับอ๋อไม่ไม่ผม
เฮ้ยผมด่าไอ้ฟวยอะไร
อ๋อผมผมไม่ต้องการคำว่าฟวยครับผมผมมีอยู่แล้วฮะ
โอ้ ผมไม่ได้พูดหยาบเลยนะเนี่ยผมพูดดีๆนะพูดไอ้ฟวยเนี่ยโอ้
โอ้ผมขอโทษ อ๋อครับครับครับ
โอ้ยไอ้ฟลัด
เอ้า โอ้ยสัส
ฝาก
ไอ้ฟลัดไอ้น้ำท่วมไอ้ฟลัด
อ๋อไอ้ฟลัดอ๋อไอ้ฟลัดโอเค
เออเราด่าแบบ
โอเค Zaio อยู่ไหนอ่ะ
เราด่าแบบผลกระทบจากเมื่อปีที่แล้วไงที่มีน้ำท่วมมันก็เลยแบบเออไอ้ฟลัด
ใช่ครับ
ฝนตก
คือแบบว่านึกแล้วเจ็บใจอะนะฮะ
เอออะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเวลาโดนด่าคำนี้ปุ๊บเฮ้ยไอ้น้ำท่วมโอ้ยกูแม่งเป็นตัวเลวเว้ยเจ็บใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บใจเลยฟังแล้วแบบเครียดเลย
อ๋อเราไม่ได้ด่าคำหยาบคายเลยเราด่าไอ้ฟลัด
ใช่ไอ้ฟลัดนี่คือ
ฟัดโลด้า
ตอนนี้ผมก็ขุด
ฟลัดรถ
อันนี้ผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะ คนอื่นเขาใช้อุปกรณ์ขุดอะไรไม่รู้นะกูถือดินก้อนหนึ่งแล้วกูขุดครับ เพื่ออะไรวะ
<laughs> อาจารย์ทอด ไปคามาให้ตั้งอันหนึ่งเนี่ย
อ่า อะไร โอ้ โอ้โคตรคบไฟนะฮะ เขาเอาคบไฟมาให้ผมขนาดนี้นะครับ แล้วเราจะอยู่นิ่งๆไม่ใช้ได้อย่างไร
ก็ปักให้แม่งทั่วห้องเลยครับไม่ต้อง
เราต้องใช้นะฮะเราต้องใช้นะครับ เราต้องใช้ต้องใช้นะฮะต้องใช้เขามีมาให้ใช้เราใช้ครับใช้ใช้ โอ้คบเพลิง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 สุดยอดเลยคบเพลิง
แล้วตกลงจะใช้อะไร โอ้เยอะเกิน
มันยอดไปเลยคบเพลิงนี่มันสุดยอดจริงๆโอ้พระเจ้าช่วยคบเพลิง นายต้องเข้าใจคบเพลิงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะมันทำให้มันสว่างขึ้นนะโอ้พระเจ้าช่วย
สว่างเกินไหมครับเนี่ย
ฉันเห็นสิ่งที่นายทำแล้วเนี่ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นมันแล้วนะ นายต้องเข้าใจนะฉันเห็นมันแล้วนี่ไงคบเพลิง
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยทำคนเดียวเดี๋ยวมัน
อ้าวหมดเลยฮะหมดเลยทีเดียว
ทำคนเดียวเดี๋ยวมันไม่หนกมาช่วยทำช่วย้ทำ
โอ นี่มันห้องคบเพลิงนี่เอง
<laughs> โอ้
เวลาเราเห็นอย่างนี้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในเตาอบไมโครเวฟเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
โอเคโอเคเก็บเก็บเก็บเปลืองของเปลืองของ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างซึ่ง เราก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เขาจะรู้เรื่องไหมว่าเราขุดอะไรขนาดนี้นะ
คุณอะไรเหรอครับ ขอขอผมไปดูหน่อยดิ
รีบรีบรีบทำลายหลักฐานแล้วเฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 
ไอ้คำว่าคุณอะไรอันนี้ คำว่าไอ้ขนาดนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกแย่เลยเนี่ยอะไรวะ
ทำลายหลักฐาน เร็ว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 
ตัวเลยรัก ไม่ทันละไม่ทันละจะมาถึงละจะมาถึงละ
เฮ้ยทันทันหมดแล้วหมดแล้ว
เออ
โอ้โหคบเพลิง
<laughs>
อ่ะ
โอเคโอเคโอเคดับหมดแล้วดับหมดแล้วโอเคโอเค
ปักให้ ได้ ได้อย่างเงี้ย
โอเคหลักฐานหลักหลักฐานหมดแล้วหลักฐานหมดแล้วเอาเอาเอา
ก็สวยดีนะครับอืมเอ๊ะที่อุ่นๆนี่คือลาวาเหรอครับเนี่ย
เออที่เอิร์ธมันอุดๆนะฮะ
อ๋อเป็นลาวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อกี้มันจะเกือบจะทำลาดหัวผมนะ
โอ้ยเกือบแล้วเนาะดีเนาะมาเกมนี้นี่มันจะรีเลย์หน่อยเนาะลาวาเนี่ย
ใช่ฮะ
อ๋อฮะ
ของจริงนี่มันวุบหมดเลย
จริงนี่มันไหลลงมาตึบตึบตับตึบตับแล้วสักพักก็ดังอึกอักอึกอักอึกอักอู้
ของจริงแม่งก็ บูมลงมาก็ ชิบหาย อ๋ออ๋อถ้าถ้าถ้าอย่างเราโดนนี่ก็คงจะ อื้อก็คงจะแบบลงไปดิ้นตายลงข้างล่างนะฮะก็คงจะไม่มาอื้ออ่ะอื้ออ่ะ
โอ้ นี่คือหน้าตาเจ้าของเซิร์ฟนะครับ หน้าตาเจ้าของเซิร์ฟเมื่อกี้เขา warp ไปแล้วนะเขา teleport ไปเมื่อกี้ ไม่ใช่อะไรครับไม่ได้ลง
ไม่ใช่ครับเดินไป
mod หรืออะไรเพิ่มเติมครับเครื่องผม lag
เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag ดีๆนี่เองครับเซิร์ฟ lag ดีๆนี่
นั่นนั่นคือคุณ Zaio นะครับส่วนไอ้ไอ้ไอ้ที่ชื่อยาวๆนั่นคือไอ้แฉ
ไม่ใช่ชื่อยาวๆ
เอ๊ะน้ำคนล็อกเลย อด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 
เอ๊น้ำโอ้ไหลไปลงลาวาเอ๊
อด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 
เอ๊น้ำไหลไปลงลาวาเอ๊
อดอดอดอ่าเราทำกัน
ไอ้นี่ก็ไปขุดบ่อยเอ้ย ปลดปล่อยปลดปล่อยพันธนาการ
เอ่ออีกอย่างอีกอย่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบด้วยว่าผมผมจะเล่นในสไตล์ชอบจัดถ้ำนะครับให้ถ้ำมีความสวยงามด้วยครับ
อ๋อ
สังเกตได้ว่าผมจะจะจะไม่จะไม่แบบรกๆรุงรังนี้ไม่เอานะครับผมอุดไว้อย่างนี้ให้มันสวย
ปกติ
ล็อก
ปกติถ้าผมเล่น Minecraft ก็คือผมจะแบบว่า สร้างบ้านในถ้ำนะ
เอาสร้างบ้านในถ้ำอ๋อนี่ก็สวยดีครับสวยดี
อ่าสร้างบ้านในถ้ำกับจริงๆจริงๆผมชอบสร้างนะผมจะสร้างทุกอย่างแหละสร้างบนดินบนฟ้าในถ้ำผมสร้างหมดอ่ะ
แต่แต่
สร้างอาเบะสร้างเกย์
แต่ผมหลักการหลักการของผมก็จะก็จะรวบรัดไปตรงที่คำว่า ถ้ำนี้เป็นของฉันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ทำยังไงก็ได้ให้มันสว่างไว้แล้วก็ให้มันดู
อ๋อเซิร์ฟเวอร์นี้ออกแนวเห็นแก่ตัวนี่เองนะฮะถ้ำนี้เป็นของกูกูยึด
อ่าถ้านี้
เอาของกูกูยึด
ปกติแล้ว
<laughs>
อันนี้ของกูอันนี้ของกู
ปกติแล้วเราก็จะแบบว่า ถ้ำมันจะแบบ มันจะรกๆหน่อยนะมันจะไม่สวยอ่ะมันจะยุ่งยิ่งอ่ะมันจะแบบดูไม
ล็อก่ตา
ดูรกตาใช่ครับดูรกตาอะไรก็จะทำให้มันดูสวยๆมันก็จะดู
อ๋อถ้างั้นเราต้องไม่ดูลกตานะครับเราจะทำให้ยายเราจะทำให้ยายดูแทนนะฮะ
น่าดู
ดังนั้นเราก็จะไม่ลกตานะครับ
รกตา
<laughs>
ยายจะเป็นคนดูแทนนะครับฉะนั้นตาก็จะไม่ลกนะฮะ
โอ้ย มีคลาสจริงแต่มุก ครับผมโอเคครับโอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
What What the fuck อ้าวแล้วใครไปทำน้ำอ่ะ โอ้
ใครทำน้ำก็เองนั่นแหละคนเริ่มเลย
น้ำอะไร
ไม่ใช่นะตอนแรกมัน
ไอ้ยนี่ถูกแล้วครับอย่างนี้ถูกแล้วครับผมผมตั้งใจอยู่แล้ว
โอ้
ดีแล้วครับดีแล้วครับไม่เป็นไรครับผม ไม่ต้องซีเรียสครับ
ไม่เอา
แล้วก็
อ่ะ
ปักไฟประดับหน่อยครับปักไฟประดับ
ฟ้องครูอังคณาเลย
โอ้
ฟ้องครูอังคณาเนี่ย โอเคปักทอด
เนี่ย
ฟ้องพุทธเดชอุดมแน่
โอ้ อ๋อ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 ตายตายตายเอ้าเอ้า
เอื้ออ้าอ้า
อ้า
อ้า ตายตาย
ตาย
ตาย
ตามนอนยังเนี่ย
ตาย
ทำไมต้องตายด้วยล่ะครับเนี่ย
เกิด โอเคอาจารย์ไม่ต้องห่วงผมเก็บ
นี่ลงทุนนะครับ
อี เอ็กซ์ พี ให้ละ
นี่ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผมเก็บ อี เอ็กซ์ พี ส่วนอาจารย์ให้แล้วนะ
อ้าวเพื่อความสวยงามของน้ำไงมันต้องปักไฟไว้ข้างใน
อ๋อปักไฟไว้ข้างในเออสวยจริงๆครับสวยจริงๆโอ้โหผมคิดว่าตายของของพี่นี่คุ้มค่าแล้วครับผม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไปคาบธนูเดี๋ยวเอ้ยโย
แต่ทำไมกูรู้สึกว่ากูเสียดายของ จังวะ
what's up
เสียดายชีวิต
กูอยู่ไหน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 
ผมมีเอ็กโคด้วยโคตรล็อก
ไหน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 
มีใครอยู่บ้าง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 
เอาก็อยู่เท่าที่พูดอะครับ
ตอนนี้กูอยู่คนเดียวข้างบนเนี่ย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 
นั่นก็สูตรเดิมเลยครับ ไอ้ปลัด
เอา
<laughs> นั่นก็สูตรเดิมแล้วครับ <laughs> หาทางหาทางมาที่นี่ให้ได้ครับผม
กัด
อ๋อสูตรเดิมใช่ไหมครับสูตรสูตรสิบเอ็ด
ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์ด่าผม
ครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสี่ใช่ไหมฮะ อ๋อนะฮะ
ครับผม
ก็ค่อนข้างจะทำให้ต้นไม้ปลูกดีขึ้นนะฮะก็ออกผลง่ายตามฤดูกาลนะฮะ
สูตรใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็ ผสมกันตามนั้นนะฮะถ้าถ้าผสมผิดสูตรเป็นสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่ก็อาจทำให้ต้นไม้ตายได้นะฮะฉะนั้นผสมตามสูตรนะฮะ
ครับครับ
อาจารย์พูดอะไรอ่ะผมฟังไม่ทันเลย
กากครับ
ดีแล้วเหรอที่ฟังไม่ทัน
ฟังไม่ทันมึงกากครับ
ผมกากแล้วไงฮะ
อ่อนน่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมลงมาจากทางไหนอ่ะ
รู้สึกว่าเทปเทปนี้จะเป็นเทปนี้ผมจะเกรียนที่สุดแล้วมั้งครับเนี่ยตั้งแต่อัดรายการมา
จริงครับจริงครับ
ปกติจะไม่เกรียนขนาดนี้นะวันนี้สงสัยอารมณ์เดือดจัด
เฮ้ยเอาเวน
ปกติไม่เกียร์ครับปกติ
ปกติปกติผมทำรายการจะไม่เคยเกรียนขนาดนี้นะ
ปกติ
นี่เป็นการเกรียนครั้งแรกเลยนะที่เกรียนได้ขนาดนี้นะ
เอาแล้วมาว่าผมเป็นเด็กเกรียน
อ้าวก็เฟี้ยวง้ออ่ะทำไมอ่ะ
เอ๊ยยังไง เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
เออพี่ Zaio เมื่อกี้ผมลงมาจากทางไหนแล้ว
ทำไมอ่ะล็อกไม่สุดก็หยุดอยู่บ้านไปเลยป่ะทำไมอ่ะ
เออเออ
ก็ผมก็อยู่บ้านนะ
เออก็อยู่บ้านเดี๋ยวแบบเนี้ย
ล็อกไม่สุดก็หยุดอยู่บ้านไปเลยทำไมอ่ะ เอาแล้วแมปก็แหวงอีกแล้วโอ้พระเจ้า แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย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 
เออผมหลงทาง
โอ้กูเห็นปลาหมึกลอยได้นั่นมันปลาหมึกบินบิน
เย่เจอแล้ว
นั่นมันหมึกบินหมึกบิน
มักบุญมุกบินเอาไม่ใช่ละ
หมึกบินเราไปดูหมึกบินกันหมึกบิน นั่นไงหมึกบินโอ้โหสุดยอดเลย มันไม่ได้บินหรอกมันว่ายในน้ำแต่ เน็ตกูกากเองแหละ เอ๊ะ เอาเข้าใหม่
นี่ไงบินได้ละ
ออกเข้าใหม่ โอ้โหโหลดเซิร์ฟเวอร์ไม่ขึ้นนะฮะ
Creeper
อ่าตอนนี้เมื่อกี้ทุกคนคงเห็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะฮะ
กล้องลุนตาย
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีใคร add เข้าไปในเซิร์ฟนี้แบบเกรียนๆก็ไม่รู้ยังไงนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper กล้องลุนตาย
ผม
โอ้ no
ผมผมต้อง
อย่าเพิ่งบึ้ม
โอ๊ย
แต่คิดว่า
ผมต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่า
แต่คิดว่าเจ้าของคงล็อก
ถ้า
user ไว้นะฮะ
ถ้าจะเล่น ถ้าผมจะ
พี่ Zaio ครับ
ถ้าจะเล่น ถ้าจะเล่นนะครับผมผมแนะนำให้ให้เล่น Skype นะครับผม
พี่ Zaio ฮะ
อ่า
พี่ Zaio
คือ
ว่าเพราะว่าถ้าเล่นคนต่างเล่นมันก็ไม่สนุกอะเนาะเราไม่ได้คุยกัน
พี่ Zaio ฮะ
ใช่ครับใช่
ไม่ทำจากกันเรา ก็จะทำให้ต่างคน ต่างคนต่างเล่น ผมก็ไม่รู้อะนะ
ผมไม่แนะนำ TeamSpeak ฮะผมไม่แนะนำ
คุยกันดีกว่า
TeamSpeak นะฮะ
ทีมส อ่าได้ครับได้ผมผมเมื่อกี้ผมได้ลองแล้วมีมีน้องคนหนึ่งเขาชื่อดีเจนนท์เขาก็แนะนำมาอย่างดีเลยว่ามันมัน work ถ้าพอได้ลองระบบแล้วก็โอ้โหเยี่ยมมากเลย
จริงๆมันก็เหมือนเยี่ยมนะแต่ผมเกลียดมากเลยฮะ
รุ่ง <laughs> ทำไมซะงั้นล่ะ
ผมว่ามันน่ารำคาญครับ
อ๋อน่ารำคาญแต่ว่า
ว่า Skype นี่แหละง่ายดี
สกอ่าใช่ครับ Skype ง่ายดีแต่แต่ผมก็สังเกตนะว่าโอ้เข้าไปในนั้นนะห้องห้องคุยใน TeamSpeak นี่คนใช้
เออพี่เอ้ยฮะ creeper
คนที่ใช้เน็ต
no
ไมค์อะไรนะ
creeper are you
ใช้ใช้เยอะมากๆเลย
what the fuck
โอ้
creeper กูเกลียด
เสียงน้องแฉะร้องโวยวายเจอ creeper นะฮะ
เฮ้ยซอมบี้อ้าว no
ตอนนี้น้องแฉะเปียกไปแล้วนะฮะ
fuck
เดี๋ยว
น้องแฉะเกิดอาการเปียกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
เขาเรียกร้องความสนใจขนาดเลยนะเนี่ย
เสียงหอบขนาดนั้นนะ เสียงหอบขนาดนั้นเขาเพิ่งเสร็จกิจมานะฮะ
โอ้ no
เขาเพิ่งเสร็จภารกิจมานะ
โอ้ โอ้ เออ เออ
อ๋อ
แป๊บนึง
เออ
หยุดก่อน
ดูเสียงเขานะฮะดูเสียง เสียงเขาบ่งบอกเลยนะครับถึงความกาม
เออเปล่าครับจริงๆก็เดินเดินเล่นอยู่นั่นแหละหายไปพักหนึ่งปุ๊บ ซอมบี้ตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีมันสักพักหนึ่งเดินออกมาเจอ creeper อีก กว่าจะหนีมัน ทันนี่ตาย
อืมตอนนี้คือผมพูดตรงๆนะฮะว่ากูหลงนะครับ
เอาหลงก็เดินมั่วเดี๋ยวก็เจอครับเหมือนผมมาแหละ เออคำถามคือเมื่อกี้พี่ผมเห็นพี่ Zaio เดินไปนู่นแล้วทำไมผมไม่เห็นพี่เลย
อ๋อเขา teleport ได้ครับ
teleport
เขาแหลกนั่นเอง
ก็ทีพีเห็นเขาก็คนเปิดอ้อนี่ไงพี่เนี่ยเจอแล้ว
นี่คือเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เขานะฮะดูนะดูดูรอบๆ
เออพี่ Zaio ฮะ อ๋อ ดูดูจากอาการแล้วนะฮะพี่ Zaio เขาไม่อยู่แน่นอนฮะเขาเป็นอีแอบเล่นซ่อนแอบกันอยู่ ไปแอบอยู่มุม
อ๋อเป็น อี แอบนะฮะ
มุมมืด ไปแอบอยู่มุมมืด
มุมมืดนะฮะนี่คือประตูอาเบะนะครับ สิ่งนี้คือประตูอาเบะ
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรบ้าง
ฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับประตูอาเบะนะฮะเราจงเดินต่อไป
ทำไมถึงห้ามยุ่งครับ ออกจะน่ารักออก
ต้องเดินไปทางสว่าง แล้วทางสว่างมันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ไม่ไม่มีทอสเหรอครับ
เจอแต่นาข้าว
เออผมมีทอนครับพี่เอาไหม
โอ้
เออพี่ Zaio ผมขอถามพี่หน่อยพี่เห็นผมบินไหม
ครับผม ไหนครับ
เห็นไหม
เออเห็นแล้วครับผมบินแล้วครับผม
ตอนนี้ตอนนี้เราเห็น
เออ มันบินได้ไงอ่ะโหมดครีเอทีฟแม่งบินไม่ได้
ตอนนี้เราเห็นนานะฮะตอนนี้เราเห็นนา
โหมด Survival แม่งบินได้
ตอนนี้เราเห็นนานะครับหน้าต่างมีวิวที่สวยงามนะฮะเป็นวิวของน้ำแดงๆนะน้ำส้มๆนะฮะ
โอ้ตาย
โอ้ช่างสวยงามยิ่งนักนะครับนาที่มีวิวภายนอกเป็นน้ำลาวานะ นี่คือเนื้อในนี่คือเนื้อในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ
ซอมบี้
อันนี้อันนี้แคมป์หนึ่งแคมป์หนึ่งนะฮะ
เนื้อในอร่อยไหมครับใน
ถ้าเกิดใครเคยไปเขาเอเวอเรสต์นะฮะมันจะมีแคมป์พักนะครับนี่ครับ อ๋อเขามีแคมป์หนึ่งแคมป์สองอะไรอย่างนี้นะฮะ
จาน
เหมือนเราตะลุยภูเขาเอเวอเรสต์นะฮะ
เนื้อในอร่อย
แต่จริงๆนี่เรากำลังตะลุยเหมืองอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะฮะ
จาน เอออาจารย์ฮะ
ครับผม
เนื้อในนี่อร่อยไหมอ่ะกินได้ไหม
เอ่อมันติดเมล็ดครับมันก็เลยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่อนข้างจะเหนื่อย
อ๋อ
เออมันต้องนั่งแทะเมล็ดออกครับค่อนข้างจะยากอยู่
น่ากินเนาะ
อืมครับ
นั่งแทะ
โอ้ เหนื่อยใจ
กระดูกได้ไหมคะเนี่ย นั่งแทะกระดูกได้ไหมฮะ
เหนื่อยใจกับมุกพวกนี้จริงๆเลย
เออ เอ้ย skeleton โอ้ no
ตอนนี้คือ ผมอัดมาได้ก็ระยะเวลาพอสมควรแล้วนะฮะคิดว่าน่าจะโอเค
ครับโอเค
คิดว่าน่าจะโอเคแล้วกับการที่จะอัดต่อไปเรื่อยๆนะฮะเอ๊ะ
<laughs>
เอาไม่ใช่เหรอ
ตกลงจะคลิปหรือว่าจะยังไงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันต้องตัดจบไปนั่นสิใช่ไหมใช่ไหม
โอเคไม่ใช่ ผมก็งงว่าจะจะปิดคลิป
เพราะว่าอะไรถึงจะตัดรู้ไหมครับ ตอนนี้คือกูหลงครับ
อ๋อหลงอ่ะตอนลง
กูกูหาทางไปไม่เจอครับ ก็เลยแบบว่าอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มจากว่าตอนตอนนี้ <laughs> ถ้าคนที่มาเล่นนะเขาจะงงมากเลยก็คือไปเกิดที่ทะเลทรายแต่ว่าสิ่งที่เราอยู่มันมันอยู่ที่ดินแดนเป็นหิมะนะครับ
อ่ะ
อืมใช่ฮะ
อ่า ขวาไอ้ซ้ายมือของซ้ายมือของพี่แจ๊ดมีทะมีน้ำไหมครับเป็นเป็นอ่าอ่าเป็นเป็นคล้ายๆแม่น้ำนะครับ
สโน เอาเวนเอาไปทุบของเขาอีกแล้ว
คือต้อง
ทะเลนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ ผมอยู่ที่แคมป์หนึ่งฮะ
เอ๊ะแล้ว skeleton มันลงมาได้ไงวะ
แล้วกูก็หลงแคมป์หนึ่งอีกแล้วนะฮะ
Fuck you Fuck you man
อืม นั่นก็น้องเอิร์ธครับน้องเอิร์ธเขาเป็นบุคลากรหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับไปรับพี่อาจารย์อาจารย์หน่อยครับผมไปรับ
ครับ
KruJazz หน่อยครับ
เออจะดีเหรอพี่เดี๋ยวผมลองทำให้
จะดีแล้วพี่
ดูครับ ดูบุคลากรฮะ บุคลากรสุดยอดมาก ต้อนรับคนในเซิร์ฟเป็นอย่างดีเลยนะฮะ โอ้ สุดยอดจริงเลย
จะดีเหรอพี่
คือคือคือบอกตรงๆเลยคือตอนนี้แค่ทางลงไปตรงแคมป์หกอ๋อเออเจอละ
เออล่วง เออ อ้าว ล่วงมาที่ไหนวะเนี่ย
เออคำถามคือ พอกูมาแคมป์หกปุ๊บ แล้วทำไมลาวามัน เอ๊ะยังไง
เออ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
โอเค
เออ ผมล่วงลงมาที่ไหนไม่รู้ฮะ
ล่วงตรงไหนอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ ล่วงลงมาแล้ว
เอา ผมจะไปรับได้ไหมเนี่ยแค่ผมเอาตัวคนเดียวเอาตัวรอดคนเดียวก็แทบจะ ตายตาย
เอ่
เออ
อ โอเคฮะ งั้นผมขอจบเทปแค่นี้ก่อนดีกว่า กูหาทางกลับก่อน กูกลับไม่ได้ มันอยู่ที่ไหนทางออกเนี่ย ฉันไปไม่ถูกแล้วเนี่ย มารับกูหน่อยดิ
เอออาจารย์ต้องหาทางเข้าครับอาจารย์ไม่ได้หาทางออก
เออไม่กูฟ้องแม่แน่ ไม่รับกูเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้โอ้
เออ
no
เออ
fuck
กูจะ ตายแล้วเนี่ย
fuck you man
ไอ้ฟลัด มารับกูเดี๋ยวนี้เลยน้ำท่วม
อ๋ออาจารย์ผมเจออาจารย์
ไอ้เลว
เป็นน้ำท่วม
ละ อาจารย์ผมเจออาจารย์ละแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่
ยังไม่มารับกูจะฟ้อง กูจะฟ้องลุงพี
ลงพี
นี่ไงอาจารย์เห็นผมไหมเนี่ยอาจารย์ไปเดินเดินไปไหนอะนะ
ตายอะไรอย่างนี้
ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่บนหัวนี่
ไหนเนี่ยไอ้แฉะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนหัวนี่อยู่บนหัวนี่
หัวพ่อมึงอยู่ไหนเนี่ย
หันมานี่หันมาเนี่ยหันมาเนี่ยเออนั่นแหละ
โอ้ยบักฮานี่โอ้กว่าจะมาเนาะ
โอ้โห <laughs>
โอ้ โอเคครับจบจบคลิป
โอ้เมื่อกี้มัวฆ่าซอมบี้อยู่
จบคลิปเท่านี้แล้วกันฮะ โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เจ้าของเซิร์ฟบ๊ายบายหน่อยเร็ว
อาจารย์ทางไปต่อทางไหนอะ
เอา ชิปหายแล้วบุคลากรฉลาดล้ำลึกอีกแล้ว
อ่า <laughs> นี่นี่ทางนี้ทางนี้อาจารย์
โอ้ตายจริง บัดซบจริงๆเลย
เอาผมไปแล้วนะ
ผม ผมต้องพูดได้เลยว่าบุคลากรที่พึ่งได้ครับพึ่งได้
อ๋อ เพิ่งได้ เพิ่งได้เล่นใช่ไหมครับ
มัวไป
เพิ่ง เพิ่งได้เล่น
พึ่งได้เล่น
มันเพิ่งได้เดินครับ มันเพิ่งได้เดิน มันเพิ่งจะเดินเป็นนี่เองนะฮะ เฮ้ย มึงอย่า teleport ดิกูหาไม่เจอ
โอ้แต่ก่อนผมคลานไปใช่ไหม อ้าวเวน ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเสียอาจารย์ปัดโถ
ก็มึง teleport ไปตรงไหนแล้วล่ะ
นี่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 เห็นบ่
นี่อะไรเราไม่ได้เคยติดหนี้เว้ย
เอาเฮ้ยอาจารย์ teleport
อ่ะแค่นี้ครับ บ๊ายบาย